ไม้ผลิค่ะพี่น้อง ดอกไม้ก็จะสวยงามมากเลยค่ะพี่น้อง ใช่ ก็เป็นกำลังใจกันค่ะก็ดู จะไปเอ่อเฟิร์ส ก็ จะไปถึงสถานี Bahnhof สุดท้ายเลยค่ะพี่น้องอ่าก็เลยจะนั่งกำลังใจกันค่ะจับมือกันไป ก็ นะคะก็ชมบรรยากาศข้างๆ สวยงามค่ะดอกไม้ ช่วงดูบรรยากาศ ดูชมดอกไม้ค่ะ <laughs> summer ก็ดอกไม้อีก เอ่อ หลากสีสันก็จะออกมาให้เชยชม แต่ยายแนนชอบช่วงฤดูใบดูบรรยากาศ ดูชมดอกไม้ค่ะ <laughs> ก็ชมดอกไม้ แล้วก็ ลงคลิปค่ะพี่น้องวันสองวันแล้วยายแนนไม่ได้ลงคลิปยาวก็ นั่งรอรถค่ะอีกประมาณอ่ายี่สิบนาทีค่ะ ก็กำลังใจกันค่ะจับมือกันไป ก็ นะคะก็ชมบรรยากาศข้างๆ สวยงามค่ะดอกไม้ ช่วงกันค่ะพี่น้องก็ทำการบ้านทุกวันเนาะ ลงโพสต์นิ่งลงคลิปสั้นลงวิดีโอยาวแล้วก็ story แล้วก็การไลฟ์สด จะไปเอ่อเฟิร์ส ก็ จะไปถึงสถานี Bahnhof สุดท้ายเลยค่ะพี่น้องอ่าก็เลยจะนั่ง จะไปเอ่อเฟิร์ส ก็ จะไปถึงสถานี Bahnhof สุดท้ายเลยค่ะพี่น้องอ่าก็เลยจะนั่ง นั่งรอรถค่ะอีกประมาณอ่ายี่สิบนาทีค่ะ รถกันค่ะพี่น้องก็ทำการบ้านทุกวันเนาะ ลงโพสต์นิ่งลงคลิปสั้นลงวิดีโอยาวแล้วก็ story แล้วก็การไลฟ์สดกันค่ะพี่น้องก็ทำการบ้านทุกวันเนาะ ลงโพสต์นิ่งลงคลิปสั้นลงวิดีโอยาวแล้วก็ story แล้วก็การไลฟ์สดการรับชมค่ะเป็นกำลังใจให้กันต่อไปค่ะ นั่งรอรถค่ะอีกประมาณยี่สิบนาทีค่ะ รถ ค่ะก็อาทิตย์นี้จะจะจะร้อนมากเป็นสามสิบห้าองศาเหมือนบ้านเราเลยค่ะพี่น้อง กันค่ะพี่น้องก็ทำการบ้านทุกวันเนาะ ลงโพสต์นิ่งลงคลิปสั้นลงวิดีโอยาวแล้วก็ story แล้วก็การไลฟ์สดไม้ผลิค่ะพี่น้อง ดอกไม้ก็จะสวยงามมากเลยค่ะพี่น้อง ใช่ ก็เป็นกำลังใจกันค่ะก็ดูขอบคุณนะคะสำหรับ กำลังใจขอบคุณค่ะ ดอกไม้หลากหลายชนิดเลยค่ะพี่น้องดูสิค่ะ สวยมากเลยค่ะ สวยงามมากๆวิวนั่งรอรถค่ะ ดูสิคะดอกไม้ แถบนี้ค่ะสะดวกดีไม่ต้องแต่ทั้งหมดก็นั่งประมาณสองต่อถึงสามต่อ <laughs> ก็เลยเลือกที่จะไปทางนี้ค่ะแต่รอนานหน่อยค่ะพี่น้อง สวยๆงามๆกับดอกไม้มาฝากพี่น้องก็เป็นกำลังใจกันค่ะ ก็ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณ นี่แหละคีเตอร์ก็ต้องจับมือกันไปถึงเป้าหมายไปถึงฝันเนาะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับกำลังใจขอบคุณค่ะ ดอกไม้หลากหลายชนิดเลยค่ะพี่น้องดูสิค่ะ สวยมากเลยค่ะ ถ่ายบรรยากาศ <laughs> ถ่ายรถให้ดูค่ะ นู่นอีกแถบหนึ่งจะไปไปฝั่งโน้นค่ะพี่น้อง แต่แถบนี้คือเอ่อ อ่า ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการ กดไลค์กดคอมเมนต์ ก็ เป็นกำลังใจกันเนาะกินเลี้ยงค่ะวันเกิดหลานค่ะพี่น้องก็เลย วันนี้ไม่มีเวลาไลฟ์สด <laughs> ก็เลยมาลงคลิปก็เป็นกำลังใจ ดูสิสวยมากดู นั่งรอรถค่ะอีกประมาณอ่ายี่สิบนาทีค่ะ รถแถบนี้ค่ะสะดวกดีไม่ต้องแต่ทั้งหมดก็นั่งประมาณสองต่อถึงสามต่อ <laughs> ก็เลยเลือกที่จะไปทางนี้ค่ะแต่รอนานหน่อยค่ะพี่น้อง ก็คล้ายทรงกับดอกเบญจมาศบ้านเราแต่แต่เบญจมาศบ้านเรามันจะเป็นสีเหลืองสีขาวนะนี่แหละคีเตอร์ก็ต้องจับมือกันไปให้ถึงเป้าหมายไปถึงฝันเนาะ ก็ จะไปเอ่อเฟิร์ส ก็ จะไปถึงสถานีวันโฮปสุดท้ายเลยค่ะพี่น้องอ่าก็เลยจะนั่ง อ่าทีนี้ นี่ค่ะตรง วันนี้ประมาณยี่สิบเจ็ดองศาค่ะพี่น้อง ลมโชยมาก็ไม่ร้อนมากเลย สวยๆงามๆกับดอกไม้มาฝากพี่น้องก็เป็นกำลังใจกันค่ะ ก็ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณ กินเลี้ยงค่ะวันเกิดหลานค่ะพี่น้องก็เลย วันนี้ไม่มีเวลาไลฟ์สด <laughs> ก็เลยมาลงคลิปก็เป็นกำลังใจสุขค่ะเป็นยังไงบ้างคะมาทักทายกันค่ะ ก็ จะไปงาน อ่า ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการ กดไลค์กดคอมเมนต์ ก็ เป็นกำลังใจกันเนาะ summer ก็ดอกไม้อีก เอ่อ หลากสีสันก็จะออกมาให้เชยชม แต่ยายแนนชอบช่วงฤดูใบอ่า ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการ กดไลค์กดคอมเมนต์ ก็ เป็นกำลังใจกันเนาะ จะไปเอ่อเฟิร์ส ก็ จะไปถึงสถานีบรรโฮปสุดท้ายเลยค่ะพี่น้องอ่าก็เลยจะนั่งกันค่ะพี่น้องก็ทำการบ้านทุกวันเนาะ ลงโพสต์นิ่งลงคลิปสั้นลงวิดีโอยาวแล้วก็ story แล้วก็การไลฟ์สดกันค่ะพี่น้องก็ทำการบ้านทุกวันเนาะ ลงโพสต์นิ่งลงคลิปสั้นลงวิดีโอยาวแล้วก็ story แล้วก็การไลฟ์สด ค่ะเขาบอกอาทิตย์นี้จะจะจะร้อนมากเป็นสามสิบห้าองศาเหมือนบ้านเราเลยค่ะพี่น้อง ก็คล้ายทรงกับดอกเบญจมาศบ้านเราแต่แต่เบญจมาศบ้านเรามันจะเป็นสีเหลืองสีขาวนะอ่า ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการ กดไลค์กดคอมเมนต์ ก็ เป็นกำลังใจกันเนาะสุขค่ะเป็นยังไงบ้างคะมาทักทายกันค่ะ ก็ จะไปงานการรับชมค่ะเป็นกำลังใจให้กันต่อไปค่ะ ถ่ายบรรยากาศ <laughs> ถ่ายรถให้ดูค่ะ นู่นอีกแถบหนึ่งจะไปไปฝั่งเมืองเนาะ แต่แถบนี้คือเอ่อ ก็ชมดอกไม้ แล้วก็ ลงคลิปค่ะพี่น้องวันสองวันแล้วยังไงไม่ได้ลงคลิปยาวก็ ดูบรรยากาศ ดูชมดอกไม้ค่ะ <laughs> อ่า ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการ กดไลค์กดคอมเมนต์ ก็ เป็นกำลังใจกันเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะยังไงก็อาจจะไปช้าหน่อยแต่ก็จะพยายามค่ะพี่น้องก็ไปตอบคอมเมนต์เพื่อนๆเนาะ เป็นแถบนี้ค่ะสะดวกดีไม่ต้องแต่ทั้งหมดก็นั่งประมาณสองต่อถึงสามต่อ <laughs> ก็เลยเลือกที่จะไปทางนี้ค่ะแต่รอนานหน่อยค่ะพี่น้องกันค่ะพี่น้องก็ทำการบ้านทุกวันเนาะ ลงโพสต์นิ่งลงคลิปสั้นลงวิดีโอยาวแล้วก็ story แล้วก็การไลฟ์สดดูบรรยากาศ ดูชมดอกไม้ค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะสำหรับ กำลังใจขอบคุณค่ะ ดอกไม้หลากหลายชนิดเลยค่ะพี่น้องดูสิค่ะ สวยมากเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะยังไงก็อาจจะไปช้าหน่อยแต่ก็จะพยายามค่ะพี่น้องก็ไปตอบคอมเมนต์เพื่อนๆเนาะ อ่าเป็น อ่าทีนี้ นี่ค่ะตรง วันนี้ประมาณยี่สิบเจ็ดองศาค่ะพี่น้อง ลมโชยมาก็ไม่ร้อนมากเลย summer ก็ดอกไม้อีก เอ่ หลากสีสันก็จะออกมาให้เชยชม แต่ยายแนนชอบช่วงฤดูใบ ก็ชมดอกไม้ แล้วก็ ลงคลิปค่ะพี่น้องวันสองวันแล้วยายแนนไม่ได้ลงคลิปยาวก็ ค่ะพี่น้องเปิดการมองเห็นที่ดีค่ะแล้วก็เพิ่มเพื่อน ก็เป็นกำลังใจให้ creator ทุกคนนะคะไปถึงเป้าหมายไปถึงฝันกันค่ะ ก็ยายแนนก็กำลังใจให้กันค่ะจับมือกันไป ก็ นะคะก็ชมบรรยากาศข้างๆสวยงามค่ะดอกไม้ ช่วง ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะยายแนนก็อาจจะไปช้าหน่อยแต่ก็จะพยายามค่ะพี่น้องก็ไปตอบคอมเมนต์เพื่อนๆเนาะ อ่าไปดูบรรยากาศ ดูชมดอกไม้ค่ะ <laughs> ค่ะพี่น้องเปิดการมองเห็นที่ดีค่ะแล้วก็เพิ่มเพื่อน ก็เป็นกำลังใจให้ creator ทุกคนนะคะไปถึงเป้าหมายไปถึงฝันกันค่ะ ก็จะ